The earlier you start, the better chance you have of extended health span and extended lifespan. If you looked at that study with the National Institute of Aging, you really get the feeling that the earlier you start in involving these kinds of herbs in your diet and doing these kinds of things, the better chance that you will get that increased health span and lifespan.
ยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสที่จะมีช่วงชีวิตที่มีสุขภาพที่ดี และอายุที่ยืนยาวมากขึ้นเท่านั้น หากคุณดูงานวิจัยของสถาบันแห่งชาติด้านความชราภาพ หรือ NIA คุณจะรู้สึกได้จริงๆว่ายิ่งคุณเริ่มใช้สมุนไพรเหล่านี้ในอาหารของคุณ และยิ่งกินสิ่งเหล่านี้เร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะมีโอกาสที่จะมีสุขภาพที่ดีและอายุยืนยาวมากขึ้นเท่านั้น
If you start when you're older, it will help, but there are things that have already gone on that may not be reversible. Why not prevent those things from happening by starting when you are healthy?
หากคุณเริ่มมีอายุมากขึ้น มันก็จะช่วยได้ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นไปแล้ว ซึ่งอาจจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ทำไมไม่ป้องกันสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เกิดขึ้นด้วยการเริ่มต้นตั้งแต่คุณยังสุขภาพดีล่ะ
Again, prevention is much better than treatment, and giving someone 5 years extra of healthy life, which is the prediction from the animal study when Protandim was used, that's incredible.
อีกครั้งครับ การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา และการมอบชีวิตที่มีสุขภาพดีเพิ่มขึ้นอีก 5 ปี ซึ่งเป็นการคาดการณ์จากการศึกษาในสัตว์เมื่อใช้โปรแทนดิม เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก
But remember, health span is so important because you don't just want to live to a long age. You want to be healthy and enjoy every day while you live to that long age.
จำไว้ว่าช่วงชีวิตที่มีสุขภาพดีนั้นสำคัญมาก เพราะคุณไม่เพียงแค่ต้องการมีอายุยืนยาวเท่านั้น คุณต้องการมีสุขภาพที่ดีและเพลิดเพลินกับทุกๆวันในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่จนถึงอายุนั้นครับ